デブライネ。
We wanna chase the night,
さあ、このセカンドボール。
wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
おっと、シュート。このボールはベルカンプ。
Never sleep, never stop.
デブライ ネ からベルカンプ。
As we shout from the top, we're gonna be
今日この距離から狙う。こぼれた。押し込むか。
two hearts running wild.
ベルカンプ。ベルカンプ。トロサール。さあベルカンプ。ベルカンプ。
Now the morning
先制、
is the
アーセナル。
afternoon. We lay awake, follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดูอีกหนึ่งนักเตะในแพ็คของ English League Attackers หรือว่าแนวรุกของพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งเดียวที่มีสกิลพิเศษครับ Iceberg Dennis Bergkamp กับร่างของอาร์เซนอลในฤดูกาล 2001-2002 นะครับ สมัยอยู่แคมป์ฝึกของ Ajax อัมสเตอร์ดัมเนี่ยเบิร์กแคมป์เคยเล่นทุกตำแหน่งยกเว้นประตูนะครับแม้กระทั่งกองหลังทำให้เขารู้ว่าจะต้องรับมือกับกองหลังยังไง รู้ว่าพวกเขาคิดยังไงนะครับผมวิธีการเล่นที่ชาญฉลาดของเขานะครับเทคนิคชั้นสูงที่เล่นกับลูกบอลด้วยความใจเย็นจนได้รับฉายาว่าไอซ์เบิร์กหรือว่าเยือกเย็นดังภูเขาน้ำแข็งนะครับฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 7 ที่เล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับลงเล่นรวมทุกรายการไป 46 เกมนะครับทำไป 14 ประตูและ 16 แอสซิสต์นะครับผมพาอาร์เซนอลคว้าดับเบิลแชมป์ได้พรีเมียร์ลีกและ FA ครับนะครับโดยเฉพาะผลงานที่น่าจดจำนะครับเช่นนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกที่บุกไปชนะแมนยูถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับนัดชิงชนะเลิศ FA ครับกับลิเวอร์พูลนะครับและในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับพี่โคเลือกเอาจังหวะที่เล่นงานแนวรับของยูเว่2คนก่อนที่จะจ่ายให้กับลุงเบิร์กนะครับนี่ช็อตนี้นะแล้วก็มีจังหวะที่จับบอลแตะอ้อมตัวแล้วก็กดด้วยขวาลูกนี้เข้าประตูไปด้วยนะครับผมแต่ที่น่าสังเกตคือไม่มีจังหวะที่ปั่นเลยนะ <laughs> ไม่มีจังหวะยิงปั่นใน teaser เลยนะครับแต่ว่าร่างนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าพี่โคใส่สกิล Blitz Curler ปั่นแบบสายฟ้าแลบมาให้แกด้วยนะครับผมจริงๆมันน่าจะล้อตามชีวิตจริงหน่อยนะครับคือจะใส่สกิลพิเศษอะไรมาเนี่ยก็ควรจะให้มันเข้ากันกับ teaser หรือว่าที่มาที่ไปหน่อยนะครับผมว่าร่างนั้นปีนั้นเนี่ยจุดเด่นคืออะไรนะครับผมจริงๆร่างนี้เนี่ยสกิลพิเศษของเบิร์กแคมป์เท่าที่นึกออกนะอาจจะเป็น Phenomenal Finishing นะหรือว่าอาจจะเป็น Momentum Dribbling จะเหมาะกว่ามาเอา Blitz Curler ใส่เนี่ยกลัวขายไม่ได้หรือยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ปีนั้นเบิร์กแคมป์อายุ 33 ปีสูง 183 นะครับเท้าหลักคือเท้าขวาแต่ตำแหน่งหลักตามการ์ดเนี่ยแหละครับประเด็นคือ CF นะครับแล้วสไตล์จะเป็น Deep Lying Forward นะครับพี่โคให้โจทย์มาว่าตำแหน่งหลักเป็น CF นะครับสไตล์ Deep Lying Forward นะครับผมแต่ว่ามีสกิลพิเศษ Blitz Curler มาให้ด้วย booster เม็ดแรกจะเป็น Fantasista นะครับผมประเด็นมันอยู่ที่ว่ากองหน้านะครับแต่ว่ามีสกิล Blitz Curler จะจับยืนแบบไหนจะอัพยังไงให้มันได้สูงสุดนะครับสูงสุดไปอยู่ที่ 104 นะครับจะอัพยังไงให้ศักยภาพของ Blitz Curler เนี่ยมันส่งผลได้มากที่สุดนะครับก็ ถ้าส่วนตัวผมคิดว่านักเตะที่มี skill Blitz Curler นะครับไม่เล่นปีกก็เล่นกลางรุกนะครับเพราะฉะนั้นเบิร์กแคมป์เนี่ยผมอาจจะจับเล่นทั้งกลางรุกแล้วก็เล่นหน้าต่ำแต่กึ่งๆยืนปีกหน่อยนะครับแต่จะอัพยังไงให้มันเหมาะสมให้ Blitz Curler มันแบบยิงแรงขึ้นแล้วปั่นโค้งดีขึ้นนะครับเดี๋ยวกด auto ให้ดูก่อนถ้า auto close boost มาตรฐานทั่วๆไปนะครับก็จะได้103ก่อนนะครับอ่ะให้ดูแบบ auto ก่อนนะครับผมนี่เกมรุกเนี่ยไปเด่นเลย93เลยนะครับ ball control 95อันนี้เป็นจุดเด่นของเบิร์กแคมป์อยู่แล้วนะครับผมการเล่นกับบอลหรือเทคนิคนะครับ dribbling เนี่ย83นะครับผม tight possession การไปกับบอลด้วยความเร็วต่ำ89เอ๊ะน่าดัน dribbling หรือเปล่าเป็นสายนั้นเลยเหรอนะ passing นะครับผม low pass lofted pass 86 82 จบสกอร์สูงมากนะครับ96นะครับนี่ถือว่าสูงแล้วนะครับผมสำหรับสไตล์นี้นะฮะยิงลูกฟรีคิก 83 ลูกโค้งเนี่ยนะครับผม curl นี่88นะฮะเราจะเพิ่มหน่อยหรือเปล่า speed 80 speed ต้น 89นี่ speed นี่ก็ได้ดันนะครับผมแต่ถ้า auto แบบนี้อาจจะต้องดูก่อนนะ kicking power เนี่ย89 ดันให้ต้องเป็น 90ไหมหรือยังไง ความแข็งแกร่ง 79 balance ทรงตัวและความอึด stamina 88 85 ตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมควรจะต้องปรับแหละนะถ้าอยากจะเน้น skill Blitz Curler นะให้มันส่งผลมากสุดนะครับเราก็จะต้องไปเพิ่มลูกโค้งแล้วก็เพิ่มเตะแรง kicking power หน่อยนะครับอาจจะต้องไปลด dexterity หน่อยเพราะว่าเราจะขยับลงมายืนต่ำนะครับ dexterity ผมจะลดลงเหลือ 9 นะครับแล้วก็เอา GK1 ออกไปด้วยนะครับผมทีนี้ไอสิ่งที่เราจะต้องใส่นะครับอันแรกเลยนะฮะก็คือจบสกอร์ครับ finishing นะครับเพื่อเพิ่มลูกโค้งนะฮะหรือว่า curl ตรงนี้นะครับให้มันเป็น 90 สีฟ้าไปแล้วเพิ่ม shooting ไปเป็น 13 เลยนะฮะแล้วก็อีก 3 แต้มที่เหลือตรงนี้นะครับผมเราไปใส่ที่ lower body strength นะครับผมจาก 8 ใส่ไปเป็น 9 ตรงนี้นะฮะเพื่อเพิ่ม kicking power 13 0 4 9 9 4 ครับ ได้ 103 ตั้งต้นก่อนนะครับ104 เราสามารถทำได้โดยการอัพแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องใส่ booster เม็ดที่ 2 นะครับผมให้ดูค่าพลังหลังจากที่อัพแบบนี้ก่อนนะครับเกมรุกเรายังสวยอยู่นะ 90 สีฟ้าอยู่นะครับ ball control นะครับเราไม่ได้ไปปรับลดอะไรก็ยังสูงอยู่นะครับ 95 นะครับผม dribbling tight possession อันนี้ก็ยังเป็นค่าพลังเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เราตั้งใจเพิ่มนะครับก็คือลูกโค้งและการยิงจบสกอร์แต่โดยเฉพาะลูกโค้งเนี่ยถ้าเราไม่เพิ่มและไม่โค้งมากพอเนี่ย Blitz Curler มันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับผมจบสกอร์ได้เป็น 98 เลยนะ เพราะเราเพิ่ม shooting นะครับผมแต่จริงๆเราอยากได้ลูกโค้งเนี่ย curl เป็น 90 นะครับดูว่าค่าพลังโค้ง 90 เนี่ยจะดีมากน้อยแค่ไหนจะปั่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมและส่วนสำคัญที่เราเพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ kicking power kicking power เราเพิ่มไปเป็น 90 สีฟ้านะครับเอาละครับมันก็น่าจะได้อรรถรสในการยิงปั่นพอสมควรนะครับและที่สำคัญถ้าอัพแบบนี้เนี่ยเราไม่เสีย overall 104 ด้วยนะครับผมถ้ากรณีจะเอา 104 นะครับ booster เม็ดที่ 2 นะครับอันนี้คือสำคัญ booster เม็ดที่ 2 ถ้าอัพแบบนี้ close boost มาตรฐานทั่วไปนะครับผมใช้อลองโซแบบนี้ก็ได้นะครับผม นะให้เข้ากันกับ Fantasista เม็ดแรกนะครับผมเพิ่ม ball control อะไรตรงนี้อยู่แล้วที่เป็นจุดเด่นนะครับผม booster เม็ดที่2นะครับผมแนะนำเป็น booster นี้เลยนะครับผมนี่ Striker Instinct ครับ Striker Instinct นะฮะ ถ้าอัพแบบนี้แล้วใช้ booster Striker Instinct แบบนี้แล้วโค้ช boost มาตรฐานหลายๆคนนะครับผมเจาะจงไม่ได้เพราะมันหลายคนนะครับผมก็สามารถไปสุดอยู่ที่ 104 ได้ ถือว่าเป็นวิธีการอัพที่น่าสนใจมากนะครับ อัพแบบนี้นะครับผมแต่ว่า ID เนี่ยมันมี booster สุ่มแค่เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็สุ่มได้เป็น Dealing ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นได้แค่ 103สำหรับ ID นี้นะ แต่ถ้าใช้ booster Striker Instinct อย่างที่บอกไปนะครับผมก็จะได้ 104 นั่นเองนะครับ ส่วน skill นะครับผมว่า skill เนี่ยเป็นสาย playmaker ซะมากกว่า มี double touch sole control นะครับ แล้วมี skill ปั่น long range curler ก็มี blitz curler มี long range shooting ก็มีนะ ยิงพุ่งๆก็ได้นะครับ acrobatic finishing นะจบสกอร์ของกองหน้านะครับผมแล้วก็ first time shot ยิงจังหวะเดียวนะครับ skill pass มี one touch pass through passing นะครับผม outside curler ก็มีนะครับ skill ค่อนข้างสวยแล้วนะครับ ถ้าจะใส่เพิ่มก็ Marseille Turn ก็ใส่ได้นะครับ Fighting Spirit นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบจริงๆนะครับ super sub ใส่ไปด้วยนะครับถ้าไม่เป็นตัวจริงนะ
トニ ー・アダムス、このボールをカットします。
skill blitz curler บ้างก็ว่าเป็น
から振って、
skill meta skill blitz curler บ้างก็ว่าเป็น
ウーデ ボーアからファンニステルロイ。
skill โกงนะครับผมที่ต้องบอกว่าอยู่กับนักเตะคนไหนแล้วเนี่ยต้องลองปั่นนะฮะไม่ว่านักเตะคนนั้นเนี่ยจะปั่นดีปั่นไม่ดีก็ตามนะครับแต่เมื่อบอลมาถึงเท้านะครับผม
打つ。ベルカンプ、思い切って狙ってきましたが、わずかに枠をそれていきました。
หาจังหวะปั่นแบบนี้นะครับนี่ฮะ
そうですね。楽にはいきませんでしたけど、こういう回転。
เราก็ลุ้นเป็นประตูได้เสมอนะครับแต่
さあ、前半中盤に差し掛かるこの時間帯、スコアは0 対0 です。
ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันก็เป็นดาบสองคมนะคือถ้าเกิดนักเตะที่ปั่นดีองศาดีๆนะครับผมโอเคมันเป็น
クリスティアーノ・ロナウドからベルカンプ。
skill ที่ดีใน skill เกมนี้เลยแหละนะ
果敢なディフェンス、戻します。
แต่บางทีถ้าเกิดเราฝืนเกินไปนะครับหาจังหวะแต่จะปั่นหาแต่จังหวะแต่จะปั่นทั้งที่มุมหรือองศามันไม่ดี
デクラン・ライスからフォーデン。ベル
หรือว่ารูปเกมเราควรที่จะไปอย่างอื่นบ้างนะครับผมถ้าหาจังหวะแต่ปั่นอย่างเดียวก็อาจจะโดนดักทางได้บ้างนะครับผมหรือว่ามันจำเจเกินไปนะครับผม
いや、ルベンディアス。デクラン・ライス。41 分が経過、前半です。さあ、ベルカンプ。
มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับผมแต่ก็ต้องลองหน่อยนี่เบาเกินไปนะครับผม
シュート。は攻撃の形はできてますのでね、
นะสำหรับ การอัพแบบนี้เนี่ยแน่นอนฮะเราต้องเน้นอัพมาลองปั่นนะครับโยกเข้าขวาแล้วก็
このままもう続けていきたいでしょうね。はい。さあ、つながるか。
เนี่ย
コールパーマー。
ถ้าจังหวะไหนที่เราต้องการเน้นปั่นมากเกินไปมันก็จะฝืนธรรมชาติไปนะ
グバルディオルからベルカンプ。
อันนี้ก็เบาเกินไปเห็นไหม
打ち上げ見せてあげています。
นะครับคือถ้าเล่นไปตามปกติวิสัยนะครับผมคือเราต้องพยายามลืมไปว่านักเตะคนนี้เนี่ยมี
それでもしかし前デブライネからファンニステルロイ。
blitz curler อยู่ตัวไม่งั้นเราจะแบบหาจังหวะปั่นหาจังหวะปั่นผมว่าปั่นเมื่อมีโอกาสปั่นเมื่อมีองศาที่ดีก็พอที่เหลือก็เล่นไปตามปกติแบบนี้
ベルカンプ。ファンニステルロイ。
ให้นักเตะคนอื่นเขาเด่นได้บ้างนะครับแต่ว่า
このコースはさすがにキーパー厳しいでしょうね。
ประเด็นคือในการรีวิวเนี่ยผมก็ต้องอยากลองใช่ปะว่า
思い切ったシュート。
เขาปั่นได้ดีมากน้อยแค่ไหน นักเตะคนนี้มีจุดเด่นมากน้อยแค่ไหน ในเรื่องของ skill ที่ใส่เข้ามานะครับก็ต้องลองให้ดูนะครับ แต่ในการเล่นจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้ต้องมาเน้นปั่นอะไรแบบนี้ทั้งเกมนะครับ แต่แค่อยากรู้ประสิทธิภาพ ซึ่งผลปรากฏว่า
からはレギュレーションにより選手交代枠が一つ追加となります。
มันก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งไม่ได้แย่จนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ดีกว่าเดียวเปโลนะครับผมสำหรับการปั่นอันนี้ว่ากันตามตรงนะครับผม
デブライネ、ベルカンプ、
นะขายปั่นไม่ได้ก็ซัดไกลไปเลยนะครับถ้าให้เทียบความรู้สึกนะครับไอตัวแรกอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับ
振り抜いたアリソン。ベルカンプ得意のミドル、
แต่ถ้าเทียบความรู้สึกเนี่ยผมก็ยังมองว่าเดลเปโรรู้สึกว่าจะปั่นดีกว่านะครับเราพูดถึงตำแหน่งเดียวกันนะ
クリスチアーノ・ロナウドに当たる。残ってる。
ถ้ามายืนกลางรุกแบบนี้นะครับผมจะไม่เทียบกับพวกซอนที่เป็นปีกนะครับ <laughs> แต่ก็คล้ายๆกันแหละนะคือเดลเนี่ยเขาสายปั่นอยู่แล้วนะครับผมแต่เบิร์กแคมป์อ่ะภาพจำคือคนเนี้ยคือนักเตะเชิงเทคนิคสูงนะครับสูงมากด้วยนะครับผมคือไอเบิร์กนะครับไอเบิร์กมันก็ต้องเป็น skill ที่เกี่ยวกับการจับบอล control บอลอะไรประมาณนั้นนะแต่พี่โคใส่ Blitz มาแบบนี้เราก็ต้องลอง Blitz ปะมันก็เลยอาจจะย้อนแย้งนิดนึงนะครับแล้วก็อีกย้อนแย้งหนึ่งก็คือตำแหน่งด้วยนะตำแหน่งก็เป็น CF เวลาจะอัพเนี่ยถ้าเกิดอัพแล้วมายืนกลางรุกหรือว่ามายืนต่ำหรือยืนปีกอะไรเงี้ยนะมันก็ต้องอัพเพื่อจะเอา104ไปด้วยนะครับผมถ้าจะเอา104ไปด้วยเนี่ยผมว่าก็น่าจะอัพแบบนี้แหละนะได้สูงสุดแล้วนะถ้าเกิดว่าจะเอาแบบให้ศักยภาพของ Blitz มันออกไปด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สนใจ Blitz แบบตัด skill Blitz Curler ออกไปเลยนะครับจะอัพเป็นสายแบบfalse nine deep lying forward ตามสไตล์ของเขาเลยเนี่ยก็ไปเน้น dribbling ก็ได้นะครับผมเน้นจังหวะล็อกเลี้ยงแล้วก็จ่ายล็อกเลี้ยงแล้วก็จ่ายเล่นหน้าคู่กับอองลีเนี่ยรออองลีมานี่ <laughs> ยังอ่ะขอลองอีกหน่อยนึงแด้นี่เบาไปนะครับต้องรักษาน้ำหนักดีๆนะครับผมว่าถ้าลูกไหนยิงน้ำหนักดีๆทิศทางดีๆนะครับผมหรือว่าไม่มีตัวปิดมุมในการบล็อกหรือมีเวลาในการเอียงตัวหน่อยๆเนี่ยศักยภาพในการปั่นก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับแต่บางทีนะครับก็อย่างที่บอกไปเราควรจะเล่นจังหวะอื่นบ้างนะครับพอผมเล่นแบบจังหวะอื่นแต่มันจะตู้มลูกนี้ จะยิงไกลก็ได้นะครับมี double touch ติดตัวมาอยู่แล้วนะครับผมยิงไกลแบบ stunning หรือว่าจะจ่ายจะอะไรให้เพื่อนก็ได้ หน้าที่ของกลางรุกไม่ใช่ว่าจะต้องปั่นอย่างเดียวนะครับผมยิงแบบปกติวิสัยยิงแบบจังหวะอื่นๆ บ้างก็ได้นะฮะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวตัว Blitz Curler ก็ต้องปั่นก็ต้องปั่นอย่างเดียวมันก็แปลกๆไปนะครับผมส่วนเรื่องจุดเด่นของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เน้นมากนะครับคือถ้าเน้นมากเนี่ยอาจจะต้องไปเพิ่ม tight possession เพิ่มเติมหน่อยนะครับเพื่อให้มันติดเท้ามากขึ้นนะครับผมแต่ก็ยังว่านะครับถ้าจะไปอัพสายเลี้ยงเนี่ยตำแหน่งหลักก็เป็น CF นะครับผมค่าพลังมันอาจจะไม่ได้ 104 ไงนะถ้าเกิดคุณโอเครับได้กับค่าพลังข้างนอกที่จะน้อยเนี่ยครับผมก็ได้นะมันไปได้สายล็อกสายเลี้ยงเป็นสายครองบอลก็ได้นะครับผมเนี่ยประคองประคองอยู่นอกกรอบเขตโทษหาจังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้
カウンターをしのぎましたが、
รู้สึกมันหนืดๆไปนิดนึงนะคือพอเราไม่เน้น dribbling เนี่ยถึงแม้ว่าค่าพลัง tight possession เกือบจะดีนะครับมันอาจจะหนืดๆนิดนึงหนืดๆแบบไม่เหมือนไม่ใช่เบิร์กแคมป์เลยนะครับถ้าอัพแบบนี้นะมันกลายเป็น มันแปลกๆเลยนะครับอ่ะแต่ยังไงก็ตามหมุนมาแล้วซัดด้วยขวาลูกนี้นี่ยิงแบบอื่นมันก็ได้ จะปั่นอะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่าเราอาศัยค่าพลัง finishing เนี่ยจบสกอร์ที่สูงนะครับแล้วมี long range shooting อยู่แล้วนะครับผมยิง stunning ระยะไกลก็ได้ครับทุกคนนะฮะหรือว่าอาศัยทีมเวิร์กนะครับผมยิงเนี่ยจังหวะทำชิ่งเปาะแปะไป มันก็เล่นได้สนุกได้นะครับผมดูจังหวะการเติมนะครับก็มีนะฮะนี่เอาเน่งๆเลยซัด <laughs> ยิงเหมือนดาโล่เลยว่ะ <laughs> กดแรงมาหน่อยกดแรงไม่ได้ <laughs> ไปแล้วครับ ความเร็วประมาณหนึ่งไม่ได้ช้าหนืดหนาดไม่ได้อืดยืดยาดนะครับผมแล้วประคับประคองนะครับผมหาจังหวะยอกแล้วปั่นด้วยขวาลูกนี้ มุดลงเกือบเข้าคนเสาแล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะครับผมเอามาอีกทีนี้อีกทีเน้นๆแบบนี้เลยละกันนะเป็นสกอร์ได้เหมือนกันไม่ต้องสวยอะไรมาก ขอผลิตสกอร์ได้นะครับทำชิ่งไปนะครับ ดึงกองหลังออกมา ถ้ายืน AMF แบบนี้นะครับผมหรือบอกว่ามันก็จะเป็น off style นะครับผม off style กับ Creative Playmaker นะฮะผมว่ามันไม่ได้ต่างกันมากนะครับนะระหว่าง off style แบบนี้กับ Creative Playmaker ครับก็ยืนเป็นเหมือนกึ่งๆ เป็นตัวสร้างสรรค์เกมไปเลยในตัวนะครับแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะไม่ต้องเน้นแบบเติมเข้าไปอะไรมากนะครับไม่ต้องเน้นดึงกองหลังออกมา เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัว false nine ถ้าจะให้ false nine คุณก็ต้องเป็นตั้งเป็นหน้าต่ำ SS นะครับ อีกทีหนึ่งดีเอาปั่นมันซ้ำมา แต่พอได้บอลได้องศานะครับ มันก็หยุดไม่ได้ที่จะอยากลองปั่นอ่ะอีกทีหนึ่งปั่นไม่ติด <laughs> ติดตันนิ่งไว้คนเต่าไป ผมว่ายิงไกลก็สะใจนะครับมี kicking power สูงแล้วมี finishing สูงปั่นอีกทีหนึ่งดิ เกือบละเกือบละเกือบละเกือบได้ละเกือบได้ละไออีกทีหนึ่งดีโอ้โห เจอหลวงพี่เดแมตช์นี้หลวงพี่เดเซฟลูกบิสได้หลายจังหวะหลายช็อตมากนะครับ ผมก็พยายามในการปั่นอีกทีหนึ่งดีโอ้ปั่นออกมา ซ้ำไม่ได้ บางทีประตูปัดออกมานะครับ จากจังหวะบิสนี่ไกลมากเลยครับ สู่ความว่างวาง <laughs> ซ้ำลูกนี้เข้าประตูไป โอ้คู่แข่งถึงกับงงนะครับผมเนี่ยไกลมากนะครับ ปั่นลูกนี้บอลมันออกไปแล้วนะ DKR ปัดเข้ามาทำไมไม่รู้ครับ แล้วนาทีที่ 120 พอดีเลยครับ ดูครับ คู่แข่งงงเลยไม่กดข้ามดูขอดูอีกทีนึงเกิดอะไรขึ้นกับหลวงพี่เดเซฟมาทั้งเกม <laughs> มาโดนลูกนี้ก็ไปแพ้เลยนาทีที่ 120 ปั่นอีกทีนึงดิโอ้โหเช็ดคานไปนิดนึงนะพอเริ่มยิงแรงขึ้นนะครับผมรู้จังหวะรู้เหลี่ยมมากขึ้นนะครับ โอกาสที่จะเป็นประตูมันก็มีมากขึ้น เช็ดคานเข้าไปเลย ถ้ายิงเบาเกินไปนะครับประตูมันก็จะเซฟได้ แต่ขึ้นอยู่กับประตูขึ้นอยู่กับองศาแล้วเวลาด้วยนะครับทุกคนเนี่ยถ้าเบาเกินไปหรือว่ามันโดนบีบแล้วปั่นไม่ได้นะครับมันก็จะเล่นลำบากหน่อยสำหรับสาย blitz curler นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมในการรีวิวผมก็จะลองเน้นปั่นให้ดูนะครับว่ามันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน ถ้ายิงระยะน้ำหนักประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าไปเล่นจริงๆนะครับผมก็อยากจะให้เล่นแบบหลากหลายนะครับเนาะอย่าไปเน้นปั่นอะไรอย่างเดียวนะครับเหมือนเมื่อก่อนนี้ก็เน้นเปิดมงเปิดมงเล่นให้มันความหลากหลายครับผมเราก็จะได้รับคำชมจากฝั่งตรงข้ามว่า good game good game แต่ถ้ามันแชทหากันได้นี่คือ อีกทีหนึ่งดิ เกือบโดดเล่นงานอีกแล้ว
折り返した。危ない。
และเข้าประตูไปแบบเหนือชั้นมากของส้นนะครับบางทีมันไม่ได้ทำประตูด้วยตัวเองนะครับผมโดนประตูปัดออกมาแล้วก็ซ้ำได้หลายลูกนะครับสำหรับบิสเกอร์เลอร์นะครับ
ライバル対決でした。さて北澤さん、本日のゲームいかがでしたか？
อ่ะก็ลองไปเล่นกันดูครับสำหรับเบิร์กแคมป์บิสนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะฮะถ้าจะเอาแบบบิสก็ต้องอัพแบบนี้
素晴らしい勝利でしたね。チームのターニングポイントを出ししっかり勝てたという試合に
แต่ถ้าจะ
試合をご覧になってどんな考えです？
เล่นสายอื่นนะครับผมก็ต้องประยุกต์ไปนะครับผมขึ้นอยู่กับทีมของเราด้วยนะครับโอเคนะครับขอบคุณน้องก้องด้วยนะครับสำหรับ
素晴らしい勝利でしたね。
AD Review นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง
ポイントを出し
bomzaghi4 bomzaghi review ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
をカットします。
I thought I would never be fine.
ベルカンプ。ベルカンプ。ベルカンプ。
I strive just to say I'm alright.
まあ、フ ォーデン。さあ、カウンターを仕掛けます。
And for the first time in a long time, I'm alright.
裏へずらすか。ク リスティアーノ・ロナウド。来た。シュート。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
ません。これ仕掛けるか。ファンニ ステルロ イからベル カンプ。スペースを使う。
Some things are not the same as they were a year ago.
これは シュート。
But all will be okay. I move on each and every day.